ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน กลับมาเจอกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอ่อ เป็นสามตัวบนตรงนะครับ คิดเล่นๆนะครับเป็นสามตัวบนตรง นะ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้ใส่ สิบบนนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับจะได้เก้า บวกห้าบวกหกเนาะหลักร้อย เก้าบวกห้า บวกหก ห้าบวกเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกหก เป็นยี่สิบเป็นศูนย์นะครับศูนย์ เพิ่มไปเป็นสองแล้วก็สามนะครับ อันนี้เป็นหลักร้อย สำหรับหลักสิบกับหลักสิบเก่าเนาะเท่านั่นแหละนะครับหลักสิบที่เคยทำนะครับ ใส่อันนี้สีฟ้าๆนี่ สีน้ำเงินนี่แหละสีแหล่ๆนี่แหละ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับคูณสอง หลักร้อยครั้งที่สองคูณสอง หลักสิบครั้งที่สามคูณสองนะครับเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ เลขสี่นะครับบวกด้วย หกคูณสองเท่ากับสิบสองบวกด้วยสอง ห้าคูณสองเท่ากับสิบ เลขศูนย์บวกสามคงที่นะครับ มันก็จะได้ สี่บวกสองเป็นหก สี่บวกสองเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นศูนย์ หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เท่ากับเก้านะครับเพิ่มทีละสาม เก้า สอง ห้า แปดนะครับ หลักสิบ หลักหน่วยกระตัวเก้านะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคูณสองบวกหลัก ร้อยครั้งที่สองบวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับจะได้เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่นะครับได้สี่ บวกหกบวกสามนะครับ บวกหกบวก สาม หลักหน่วยนี่นับเรียงไปเลยนะครับหกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม ก็เอาสาม เป็นสี่เป็นห้านะครับสำหรับหลักหน่วย ซึ่งผลรางวัลเลขที่ออกนะครับงวดต่อไปออก สองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับ สองสี่สี่ศูนย์แปดสามหลักร้อยเขาเข้าที่เลขศูนย์ หลักสิบเข้าที่เลขแปด หลักหน่วยเข้าที่เลขสามนะครับมันออกศูนย์แปดสามนะครับ ศูนย์แปดสาม แต่บ่ได้จับให้เบิ้งนะครับถ้าจับให้เบิ้งมันกระดาษมันพอๆกับหลักร้อยก็ตามหลักร้อยหลักสิบส่วนหลักสิบหลักหน่วยส่วนหลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปกับตำแหน่งเดิมนะครับ ปากกาสีแดงนี่ หลักสิบ บวกลบเลยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ วันนี้จะได้แปดบวกศูนย์บวกเจ็ดเนาะ แปดบวกศูนย์บวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะครับจะได้เลขห้า ห้าเพิ่มไปสองก็เป็นเจ็ด เพิ่มหนึ่งเป็นแปดนะครับเห็นบ่คือจังตัวแรกศูนย์เพิ่มสองก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นอ่าก็จะได้ศูนย์ สอง สาม วันนี้ก็ต้องเป็นห้า ห้าก็ต้องเป็นเจ็ด เจ็ดแล้วก็เป็นแปดนะครับ หลักสิบ สองคูณสองเท่ากับสี่นะครับได้เลขสี่ บวกด้วย สองคูณหนึ่งอีกบัดนี้ เท่ากับสองนะครับ บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สามคูณสอง ห้าคูณสองเท่ากับสิบเท่ากับศูนย์ บวกสามคงที่นะครับอย่าลืมบวกสามคงที่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะครับก็จะได้เก้าสองห้าแปดคือเก้า เก้า สอง ห้าแปด หลักหน่วยนะครับ ตำแหน่งเก่านะ ปั๊บปั๊บอันนี้ก็นี่นี่นี่นะครับ สองคูณสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งบวกหกนะครับหลักหน่วย สี่บวกหนึ่งบวกหก เท่ากับ สิบเอ็ดนะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดเป็นเลขหนึ่งนะครับได้หนึ่ง สอง สามนะหลักหน่วยนี่นับไปเลยนะครับ ซึ่งผลรางวัลออกนะครับ แปด สามเจ็ด แปดเก้าสามนะครับหลักร้อยเข้าที่แปด หลักสิบเข้าที่เก้า หลักหน่วยเข้าที่สามนะครับ แปดเก้าสามตรงนะครับ ต่อไปนะครับ หลักร้อยเขาก็เอาตัวเก้าตำแหน่งเดิมนะครับ หลักสิบ สิบบนบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองเก้าบวกเจ็ดบวกสี่นะครับ เก้า บวกเจ็ดบวกสี่ เก้าบวกเจ็ดบวกสี่ เท่ากับ เก้ากับเจ็ดเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ ได้เท่ากับเลขศูนย์ สองแล้วก็สามนะครับหลักร้อย หลักสิบ เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ บวกด้วย ห้าคูณสองเท่ากับสิบ เท่ากับศูนย์ บวกด้วย เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดได้เลขแปดบวกสามคงที่นะครับ แปดอ่าสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้านะครับเท่ากับ ห้าเพิ่มสามเป็นแปด เพิ่มสามเป็นหนึ่งเพิ่มสามเป็นสี่นะครับห้าแปดหนึ่งสี่ หลักหน่วยนะครับ เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ หมายเลขสี่นะครับ บวกห้าบวกหนึ่ง บวกห้า บวกหนึ่ง เท่ากับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเท่ากับ ศูนย์หนึ่ง สองนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาบางอันนะครับ ออกเอ่อ สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเลขศูนย์ เลขห้า เลขหนึ่งนะครับเข้าตรง เห็นบ่บุพี่น้องก็ได้มันคือตัวน้อย เห็นอยู่ดอกเนาะ คันซูมหลายมันก็บ่เห็นอีกละ ต่อไปนะครับหลักร้อยก็ตำแหน่งเดิมนะครับ ห้าบวกเก้าบวกสี่นะครับ ห้าบวกเก้าบวก สี่ เท่ากับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ เป็นสิบแปดได้เลขแปดนะครับ แปดเพิ่มสองก็สิเป็นศูนย์ กลับไปอีกหนึ่งนะครับแปดศูนย์หนึ่งคือหลักร้อยนะครับ หลักสิบ สองคูณหนึ่งเป็นสองได้เลขสอง สองบวกด้วย สี่คูณสองเป็นแปด บวกด้วยแปดคูณสองเท่ากับสิบหก บวกสามคงที่นะครับ สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า เก้า เพิ่มสามเป็นสองเพิ่มสามเป็นห้าเพิ่มสามเป็นแปดหลักสิบเก้าสองห้าแปดนะครับ หลักหน่วยนะครับ สองคูณหนึ่งเป็นสอง ได้สอง บวกด้วย สี่บวกศูนย์นะครับ บวกสี่บวก ศูนย์เท่ากับ หก เจ็ด แปดนะครับ หลักหน่วยได้หกเจ็ดแปด หลักสิบเก้าสองห้าแปดนะครับ ซึ่งเป็นสามตัวตรง นะอันนี้คิดกันแบบเล่นๆหรือว่าพี่น้องสิเอาจริงก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นเลขคู่นะครับ ซึ่งสูตรคู่คี่ยังก็ลงไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคู่หมดนะครับแปดสองหกเป็นยังไงแปดสองหกศูนย์สองหก หรือว่า แปดแปดหก นะครับ คือ จับแบบเล่นๆนะครับเป็น แปดสองหก แปดสอง แปดนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นเลขคู่นะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าแปดแปดหก แปดแปดแปดผู้ใดเออ เพราะไม่มีแปดนะแปดแปดแปด แปดสองหกนะครับแปดสองแปดแปดสองแปดไปสี่นะ เรือจะเป็น ศูนย์สองแปด นะครับ ศูนย์สองหกเนี่ยก็ว่าไป อันนี้ผมจับ จับคร่าวๆนะครับจับเล่นๆหรือไผที่ซื้อก็ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับแต่ว่าหลักสิบนะมันก็เข้าดีนะแต่หลักหน่วยกับหลักร้อยนี่เพิ่งเอามาใส่นะครับ แต่มันก็ตรงมากของมันนั่นแหละถ้าจับอีดีมันจะได้จักชุดบุนี่ ผมยังไม่ได้ลองจับเบิ่งนะครับ อันนี้หลักร้อยก็ตามสูตรหลักหน่วยตามสูตรหลักสิบตามสูตรแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับ หลักร้อย ถ้าเราคิดว่าเป็นคู่หมดนะครับมันก็ต้องเป็น ศูนย์ สอง สี่ หกและแปด แต่ผมคิดว่าบ่น่าเกิน บ่น่าเกินสี่นะครับ อีกแบบหนึ่งนะ บ่น่าจะเกินสี่เพราะว่า ไอ้ผมสังเกตเบิ่งนะผมนับนับนับเล่นๆนะครับ อย่างหลักร้อยเป็นสองใช่ไหมนับไปเลยสอง สาม สี่ ห้า หก มันเข้าที่เลขสี่ สี่นับไปเลยห้า หก เจ็ด แปด เก้าเข้าที่เลขเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะมันนับมันจะนับไล่ไปบ่เกินว่าอ่าไล่ไปจักจักหกแต้มนะครับ อย่างของวันนี้มันศูนย์ อ่าเอาเอาเดี๋ยวผมไล่นี่ก่อนอันนี้เป็นเก้า เก้ามันก็เป็นสิบมันบ่ครับเป็นศูนย์ นี่แหละงวดนี้ที่มันไอ้บ่นั่นซึ่งพี่น้องไปไปคิดลองเบิ่งเองนะครับจากสาจากเก้านี่เป็นศูนย์จากศูนย์นี่มันกลายเป็นแปด แปดซึ่งมันหลายกว่า ถ้าศูนย์นับจริงๆมันก็ได้จะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แต่นี่มันเป็นเลขแปดที่งวดนี้แหละที่มันผิดแต่แปดก็เป็นเก้าเป็นสิบเป็นศูนย์แค่นี้เองศูนย์เราก็นับไปได้ละ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจังซี่นะ ผมคิดว่าบ่น่าเกินนี่หรือว่าเอาตามสูตรมันก็ได้เลขแปดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับสามตัวบน สามตัวบนตรงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ไล่มาถามมาไทยกันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ก่อนเดี๋ยวสิลงไอ้สูตรบวกไขว้ลงเบิ่งนะครับที่ผมเคยบวกให้เบิ่งนะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ บวกไขว้ว่ามันได้ตัวใดนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ